วันนี้นะครับเอาตรงๆเลยก็คือว่า จะมาทดสอบประสิทธิภาพของบล็อกสว่านนะครับเป็นยี่ห้อโอซุกะนะฮะ รุ่น OSID 520 นะครับแต่ว่า จะให้ผมทดสอบเองนั้น ก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็เลยมานี่เลยครับบ้านช่างนะครับนายช่างประจำหมู่บ้านนะนายช่างต่อนะครับนายช่างประจำหมู่บ้านไผ่โทนนะครับ อำเภอกำแพงแสนนครปฐมนี่นะกับช่างออสนะครับวันนี้เดี๋ยวให้ช่างต่อแกะ ดูสิว่ามีอะไรข้างในนะครับ ใช่ไหมเขาเรียกบล็อกสว่านนะ โอ้เป็นกล่องนะครับ
บล็อก
น้องเขาให้ข้อมูลมาแล้ว 128V เนี่ย ไม่ใช่โวลต์นะครับโวลต์ที่แท้จริงคือ20โวลต์นะครับโอซุกะใช่ไหมเขาเรียกโอซุกะป่ะเนี่ย
โอซุกะ
โอซุกะนะครับ add ไลน์นะครับถามตอบได้เลยนะครับทีนี้อันนี้เป็นยี่ห้อ
มีชั้นใส่เครื่องมือด้วย
ปึ๊บ อ่ะฮะ
มีกล่องที่ฝา
กล่องอ๋อใส่เครื่องมือพวกใส่อะไรนะใส่สกรูใส่ไขควงอะไรเงี้ยหรือว่าไง
ใส่ลูกบล็อกใส่
ใส่ลูกบล็อกอ้าวเวิร์บข้างในก็มี โอ้โห แบตให้2ก้อน
มีลูกแถมลูกบล็อก
ลูกบล็อก
เบอร์21
เบอร์21นะครับเอาแล้ววันนี้เราจะถอดล้อเบอร์อะไรเนี่ย ของรถคันเนี้ย ลูกบล็อกแล้วเนี่ยอะไร ที่ชาร์จ
ที่ชาร์จ
โอ้อะแดปเตอร์ชาร์จ
อันนี้คือ
อะไร
อะไรครับสายสะพาย
สายสะพาย
เวลาขึ้นที่สูง
อ๋อ อันเนี้ย
อันนี้จำปา
เขาเรียกจำปาปะ
ไขหัวดอกสว่าน
หัวมัน อ๋อ
เวลา
ไขแล้วก็ล็อกเงี้ย
ต่อใส่สว่านได้
ต่อใส่สว่านได้
ต่อใส่สว่านใช้แทนสว่านได้
อ๋อ ใช้แทนสว่านได้ ครับ อ่ะมาดูตัวมัน เป็นมอเตอร์ brushless นะครับไร้แปลงถ่านนะฮะ20 โวลต์ได้ข้อมูลมาแล้วว่า20 โวลต์นะครับขนาดเหมาะมือ ให้ถ่านมา2ก้อน ปุ๊บ นี่
ตัวนี้มันเป็นปุ่มโหมด
โหมดอ๋อมีโหมดต่างๆ จะปรับโหมดต้องกด
สแนปลิงห้อยเข้าไป
อันนี้1ครั้งนะครับให้ไฟติดก่อนแล้วก็กดโหมดเปลี่ยนโหมดได้เลย มีไฟบอกสถานะด้วยการใช้ เขาบอกมีไฟบอกปริมาณแบตด้วยนะสถานะแบต ใช้งานต่อเนื่องได้ถึง1ชั่วโมงนะครับถ้าแบตเต็มนะ ทีนี้ ก็จะมาดู การใช้งานจริง นะ รอบๆตัวนี่มีอะไรบ้างฝังอยู่เนี่ย อ้าวเนี่ย มีไขควง
มี
ให้ด้วย
ดอกตีแฉก
ดอกสีแฉกกับดอก แบน
แถมมาให้กับใช้กับตัวนี้
อ๋ อมันใช้กันยังไงวะเนี่ยเป็นมอเตอร์ brushless 20 โวลต์นะครับโอซุกะทีนี้เราจะถอด ล้อนะครับ ใช้ น็อตหัวน็อตเบอร์19นะครับ ก็เอาของช่างต่อสวมเข้าไปได้ไหม ปึ๊บ ทีนี้จะถอดนะครับเอา ออกแล้วนะออกแล้วครับ ปึ๊บ ออก
ออก
โอ้แรงเว้ย นะฮะคือบางตัวก็แน่นแน่นก็อาจจะต้องเคาะหน่อย แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ4 แอมป์นะครับ4 แอมป์อาวนะครับ บล็อกถอดล้อ หมดยัง
แล้วหมดแล้ว
6 ตัว
ฝั่งหนึ่งครับ
อีกฝั่งหนึ่ง พ่นสีดุมล้อครับ โอเค ออกครบ6ตัวแล้วถอดล้อครับวันนี้จะพ่นสีดุมล้อรถนะฮะ ป้องกันสนิมใช่ไหมเนี่ย สนิมเนี่ยต้องขัดก่อนไหมเนี่ย บ้านในช่างนะฮะออกแบบเองเนี่ย นี่มีจุดที่มันจะต้องยิงเสริมหน่อยนะครับเดี๋ยวจะให้ช่างต่อยิงสกรูนะครับยิงน็อต เสริมตรงที่มันแตกๆนะครับ ดูซิว่าจะใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ
นี่สวมได้เลย
ฮะ
สวมได้เลย
สวมได้เลยเสียบเข้าไปอย่างเงี้ยปุ๊บ อ๋อ มา ถอดเราก่อนได้ไหม ปรับไงเวลา เขาเรียกอะไร ให้มันถอยหลังอ่ะให้มันเปลี่ยนทิศทางอ่ะ
ตัวนี้
อ๋อกดตัวนี้ เวลาจะคลายน็อตใช่ไหม
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ปรับโหมด
ปรับโหมดยังไง
มันจะมีไฟขึ้น
อ๋อไฟกระพริบเนี่ย อ๋อปรับโหมด
1กับ2
โหมดอะไรบ้างอ่ะ
1กับ มันนี้1จะช้า2จะไว
หนึ่งจะช้าสองจะไว อ๋อ อันนี้ออกใช่ไหมจะออกใช่ไหมนะ
ออก
ถอน ให้มันถอยหลังให้น็อตถอยหลังถอยหลัง
ก็ยิงได้
ยิงได้ไหม เอายิง เจาะเหล็กได้ไหมเนี่ย
ได้
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคโอ้สุดยอดมาก แรงโอเคไหม แรงใช้ได้เลยนะครับโอเคเลยใช้งานจริงได้นะครับ
หัวไขควง ยิงได้เลยยิงฝีแฉกได้เลย
อ๋อ
อันนี้เอาไว้เจาะไม้
อัน
แต่ถ้าอันนี้เอาไว้
นี้คือใส่ไงใส่ปึ๊บเข้าไป
อืมใช่
อันนี้ไว้เจาะดอกสว่าน
เจาะดอกสว่าน อ๋อดอกสว่านนี่ก็คือเจาะไม้เจาะปูนก็ได้ใช่ไหมแล้วแต่ว่าชนิดของดอก ใช่ป่ะ
เจาะได้ ใส่ดอกสว่านแล้วก็เจาะไม้เจาะ
เนี่ยใส่ดอกสว่านตรงนี้แล้วก็ขันเมื่อกี้อันนี้ใช่ไหม
เจาะไม้ ใช้จับดอกสว่าน
อันนี้สว่านเจาะอะไร
เจาะเหล็ก
เจาะเหล็ก มาทีนี้เดี๋ยวจะไปลองเจาะเหล็กกันนะครับ ปึ๊บ สว่านเจาะเหล็กนะฮะ ถอยหลัง อีกลูก
เจาะง่าย
โอเค
แรงเจาะง่าย
นะแรงนะ ใช้งานจริงได้แน่นอนนะครับสว่าน
แรงเจาะได้ง่ายเข้า
โอซุกะนะฮะ นี่ก็เป็นครับบล็อกสว่านไร้สายนะครับพลังงานแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับยี่ห้อโอซุกะจากบริษัท iMax Power 2 นะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless 20 โวลต์นะฮะ รุ่นนี้เขียนไว้ตรงนี้ OSID 520 OSID 520 นะครับก็ทดสอบแล้วโอเคเลยฮะแรงดีใช้งานจริงได้แน่นอน ถอดล้อนะครับบล็อกล้อเป็นบล็อกถอดล้อรถได้เลยนะครับแล้วก็ จะ เจาะเหล็กนะครับยิงสกรูนะครับซ่อมแซมบ้านในช่วงฤดูหน้าฝนนี้โอเคเลยนะครับท่านใดที่ต้องการเลือกซื้อเลือกหาไปใช้งานนะครับก็สามารถเข้าไปคลิกที่ลิงก์ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับหรือว่าคำอธิบายคลิป ได้เลยนะครับไปเลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะครับ อะไรนะเมื่อกี้อะไรครับ
สลักใส่บล็อก
ส ลักล็อกบล็อกเงี้ย
ถ้า
อันนี้คือไง
ปกติใส่อย่างนี้มันใส่อย่างนี้มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันมี O-ring มันมีแหวนล็อกอยู่
อ๋อ
แต่คราวนี้ถ้าเราต้องการล็อกสองชั้นอะ
โอ้เพื่อความแน่นหนามั่นคงปลอดภัย แล้วก็ใส่อันนี้ไปสลักเขาเรียกสลักล็อกเหรอ สลักล็อกบล็อก
ส ลักล็อก
ใส่ไง
เวลา
ปึ๊บอ๋อ
ใช้งานหนักๆมันมี O-ring ล็อกแหวน
O-ring ล็อกทิ้งล็อกสลักทิ้ง
ล็อกสลักไม่ให้มันหลุด
โอ้รอบคอบดีเลย โอเคเลยโอเคเลย อันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับเวลาแบตเตอรี่หมดก็สามารถมาชาร์จได้นะครับ เสียบกึ๊บเข้าไปเลยปึ๊บนะก็จะเป็นไฟสีแดง นะพอมันเต็มมันก็จะเป็นไฟสีเขียวนะครับ เสร็จแล้วก็จะเอาล้อเข้าแล้วครับเข้าที่ เบอร์2ทั้งเร็วทั้งแรงทั้งตอบรับ